แล้วเรื่องของกระทรวงพาณิชย์เองนะคะก็ต้องเอ่อเร่งดำเนินการในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเรื่องของสินค้าที่ตกค้างต่างๆแล้วก็นอกจากสินค้าที่ตกตกค้างเนี่ยทาง หอการค้าเนี่ยได้บอกมาแล้วว่ามีเรื่องของผู้ประกอบการที่ประสบภัยไปด้วยนะคะในเรื่องของการ กำหนดเวลากำหนดมาตรการใหม่อันนี้นะคะต้องขอให้เน้นย้ำว่าจะสามารถช่วยยังไงได้บ้างหรือว่า มีการ กำหนด อะไรอื่นๆได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูใน detail แล้วกันยังพูดตอนนี้เดี๋ยวเผื่อ มัน detail เยอะไปนะคะ แล้วก็ที่มีในเรื่องของบริษัทเอกชนบางอันนะคะที่เรา พอไม่ได้อยู่ในอำนาจรัฐแล้วเนี่ยต้องดูในเรื่องของฝากทางสมชทบทวนตรงนี้ด้วยว่า เรื่องของการ จดบริษัทที่จดทะเบียนเอกชนเนี่ยมีอะไรไหมที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงนะคะเพราะถ้าเป็นเอกชนก็ตามแต่ส่งความ ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศเนี่ยเราสามารถจะ นำตรงนี้พิจารณาได้นะคะว่าจะต้องดำเนินการยังไงต่อไปอาจจะขอข้อมูลกับทางกสทช.เพิ่มด้วยเมื่อกี้กับทางเอกชนนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ สุ่มเสี่ยงในเรื่องของ เป็นการส่งเสริมในเรื่องของการทำอาชญากรรมข้ามชาตินะคะเรื่องของสแกมเมอร์ต่างๆอันนี้ขอให้ให้ให้เน้นย้ำอีกที ดี อี ก็ให้ข้อมูลได้นะคะ